ไอ้วูสเก็ตบอร์ดบ้านไหนวะเขาเขามาหลังร้านเนี่ยแล้วมีโจรแล้วเนี่ยมันดูรูปมา slow slow ปุ๊บแล้วไป ไปเลย ไปเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Double Dude Pro กับเกม Dude Theft Wars นะครับ วันนี้ผมเนี่ย ที่ห่างหายเป็นนานคลิปยาวเดี๋ยวผมจะมา เล่นเกมให้คนดูกัน เกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Dude Theft Wars นะ เกมนี้เกี่ยวกับการที่เราจะป่วนเมืองไปเรื่อยๆนะซึ่งผมไปดูยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยเล่นมันแล้ว ซึ่งผมเนี่ยก็อยากเล่นมากเลยผมเลยโหลดมันเล่นตามนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย เราก็ต้องป่วนเมืองไปเรื่อยก็เดินเล่นเล่นไปแล้วแหละ มันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะชื่อว่าลิชชี่เนี่ยเราต้องปลดล็อกมันนะจากการที่เราต้องไปช่วยมันจาก คุกมันติดคุกมันไปขโมยเงินที่ธนาคารเว้ย ซึ่งเราเป็นพวก แก๊งขโมยนั่นแหละ เริ่มเกมมาแล้วก็จะมีแบบอาวุธไม้กระบองอะไรเงี้ย เราเปิดมาเปิดนี่แหละเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่เราเราจะทำอะไรก็ได้นะในเกมนี้ที่เราอยากทำ เกมนี้เนี่ยเคยมีชื่อเก่าว่า Dude Theft War นะแต่ว่า ไอ้ Dude Theft Auto แต่เขาเปลี่ยนเป็น Dude Theft War เพราะว่ามันไป เออมันมีลิขสิทธิ์ชื่อจาก เกม จี ที เอ นั่นแหละเขาเลยเปลี่ยนเป็น Dude Theft War อ่านี่ ซึ่งถ้าเรา ตีคนเนี่ย มันมันบางคนมันก็จะหนีไปบางคนมันก็จะต่อยเราแทนนะ เนี่ยนะลุงคนเนี้ยเขาลุงคนเนี้ยกล้าสู้เว้ยอืม หนีดีกว่า ผมไม่อยากสู้เท่าไหร่หรอก เออลองมาดู รู้แหละทำไมเขาชอบเล่นกัน มันมันก็สนุกอะอืมแต่ผมยังไม่ค่อยได้เล่นเลย อ่า คนในเกมนี้เหมือน เดิน ดูดิเดินแบบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลังงอบุคลิกสภาพมันดีอืมอย่าหลังงอเข้าใจไหม มันไม่หล่อเออ
Wait a minute! God
เฮ้ยเราเราขโมยรถได้ปะ ปุ่มนี้เราสามารถสโลว์ภาพได้ เอ้า นี่ครับถ้าเราฆ่าคนเราก็จะได้เงิน เอ้ยอย่างนะเกมนี้มีสูตรด้วยเหมือนเกม จี ที เอ เลย สูตรที่ผมไปดูมาที่มันสำคัญสำคัญนะเว้ย นี่จะเป็นสูตรรูปโบนะ นี่สูตรนี้เลย จะทำให้เราวิ่งเร็วเว้ย อุ้ย วิ่งเร็วมาก เราสามารถวิ่งตามรถได้เลยนะ สูตรต่อไปนะ สูตร not not forever forever นะ อืม นั่นแหละ เป็นสูตรที่ทำให้ไอพ่นรถเราเนี่ยไม่มีวันหมดนะในตัดไม่มีวันหมด แต่รถบางอันก็ไม่มีในตัดไม่มีไอพ่น สูตรต่อไปเหรอ สูตรต่อไปสูตร สูตรนี้ครับ ถ้าคุณใช้ตัวละครแจ็คเนี่ยอาจจะสำคัญมากเลย ดูสูตร super super hot slap นี่ เขียนถูกว่า เขียนถูกว่าเดี๋ยวดูก่อน ถ้าใช้แล้วมือจะเป็นไฟแน่แบบนี้ สูตรนี้ต้องกดสองครั้งนะถึงจะติด อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่มีห้องเก็บเสียงเลยเว้ย อาจจะมีรถวิ่งผ่านเว้ย เสียงอาจจะดังมาก โอเคนี่สูตรนี้ถ้าเราอีเนี่ยเราจะ คนจะตายเนี่ย คนจะ เอ่อ ตุย จะตุยแบบภายในหมัดเดียว และจะกระเด็นไกลมากเลย เดี๋ยวก็ต้องตามหาสูตรไปเรื่อยๆ มันเป็น ตามหาสูตรลับๆ ตอนนี้ดาวขึ้นแล้ว ฆ่าคนหนึ่งคนแล้วก็จะดาวขึ้นแล้ว นี่เลย ถ้าถ้าเราอยู่ใกล้ตำรวจก็จะเขาก็จะจับเราไปปรับเงินแหละ ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย ปรับเงินอย่างเดียว แต่ถ้าเราหนี แค่หนีแหละ หนีนิดเดียวตำรวจ ไม่ตาม ถ้ามีดาวเดียวคือ ตำรวจ ตามไม่ทันแน่นอน ถ้าเราใช้ดูสูตรดูดูโป๊ะ ปึ๊บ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  ถ้าสังเกตนะครับ นี่ หลอดด้านบนเนี่ยมันจะค่อยๆลดนะหลอดหลอดสีน้ำเงินเนี่ย แต่ถ้าเราไปใกล้ตำรวจหลอดก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันเกมนี้เนี่ยจะมีสเก็ตบอร์ดนะ นี่สเก็ตบอร์ด โอ้ เดี๋ยวลองขับดู อ๋อ ผีผีขับแล้วครับ นี่วูสเก็ตบอร์ดบ้านไหนวะของใครวะแม่งซื้อมา มีมีนายตัดด้วย <laughs> ปึ๊บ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  เนี่ยเห็นสังเกตหลอดตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ได้ใช้สูตร not not forever เนี่ย หลอดจะลดนะ ซึ่งเป็นไอพ่นของเรา ไอ้นะหลอดมันลดเพราะว่าผมใช้สูตรแล้ว นี่เลย อุ้ย แรงมากเลย แรงฮะ สี่สิบเจ็ด แต่ว่าจะมีแรงอีกนะ สองร้อย สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จะแรงกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเราจะคลิปนี้เราจะไปผจญภัยกับเกม DUDE THEFT WARS กันนะ โอ้ นี่นี่เรามาอะไรวะ อะไรวะ โกเลียจะอ่านถูกป่ะ โกเลียเบอร์เกอร์ ลองเข้าไปดูเลย เปิด อุ้ย มุมมองยากเหมือนกันนะ เฮ้ย คิดว่าเดินช้าๆดีกว่านะ เดินช้าๆก่อนเพราะว่า มันมันดูไม่ค่อยทันเลย โอเค เราเดินช้าแล้วอ่าสวัสดีครับ มีเมนูอะไรบ้าง เราสั่งไม่ได้นะเดี๋ยวทีนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเงินฟรี ขอนะครับ ฮะ คามุย เป็นเป็นไส้เนี่ย เออ เออผมดูนะ คลิปคนเล่นน่ะเขามาหลังร้านเนี่ยแล้วมีโจรไอ้เนี่ยมันเป็นโจรนะ เราก็ขโมยเงินมา และในเมื่อมันเป็นโจรเราก็ต้องจัดการมันนะ อืม นี่ตัวตัวละครมีสามตัว ตัวละครที่สามมันเป็นตัวละครลับ อาจจะไม่มีใครปลดล็อกได้ โอ้สร้าง อันนี้ดูปมาดดูปมาดดูดูปมาดอะไรวะดูปมาด อ่านว่าดูปมาดวะ แล้วเขาจะมีตัว A สามตัวทำไมวะโอ๊ย นี่นี่ถ้าเกมนี้เราเจ็บตัวเราก็จะได้ตังค์ถ้าโดนรถชนอะเฉพาะโดนรถชนหรือตกจากที่สูง นี่เราสามารถขโมยเงิน ซึ่งถ้าเราจะออกเกมเนี่ยแนะนำให้ save เกมก่อน ถ้าเราไม่ save เกมเนี่ย เออเงินทั้งหมดหรือสิ่งที่เราได้ เออนะจะหายไปหมดเลย show quest คือยังไงวะ show quest ได้สิ เป็น quest ของเกมนี้เหรอให้เรามาดูมาอ๋อนี่ไง นี่ปะ รถของเรา ได้สิบบาทเอาไปทำอะไร นี่ร้านปืนไม่ร้านปืนบอกเลย ร้านปืนเขา โอ้ อ้าวสวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีปืนอะไรให้ อืมปืนอะไรนะปืนนี่แนะนำเหรอ อืม คุณแนะนำปืนแล้วปืนอะไรดี เอ เค สี่เจ็ด เฮ้ยลองดิ เอ เค สี่เจ็ดนี่ได้มาแล้ว save ก่อน save ก่อน อุ้ยเราต้องซื้อกระสุนด้วยนี่หว่า กระสุนที่เขาแถมมาให้ก็มีนิด เฮ้ยเอาเลย กระสุนมีสามร้อยเก้าสามสิบที่ใส่ ยิงรถ มีคนด้วย และและและโทรศัพท์ตัวนี้ติดหรอแล้วช่วยบอทหน่อยนะ แล้วช่วยบอท คือเห็นแล้ว นี่ อุ้ย เอามาออกไม่ได้เลย ออกได้ปะโอ้ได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 ้โอเค ไปละ ปนดูปนดูมาปนปนดูดูมา slow slow ปุ๊บ โอ้ยไอคนนี้โหขนาดขนาดผมมีปืนมันยังไม่กลัวคิดดู ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนปกตินะตายตั้งแต่ผมยิง หัวละ เก็บเก็บเงินกลางกาดแบบตึงๆเลย ไม่ถือปืนนะไม่ไม่ได้ถือปืนเลยไม่มีมีปืน โอ้ โอ้ เฮ้ยแต่งตัวดีนี่ทรงผมแบบฮิปฮอปเลยเต้นลองเต้นไหม นี่ระเบิดเต้น เออ อย่าอย่า ออกดีกว่า เดี๋ยวฟังก็เพลงนะอย่าอย่าไปฟังอย่าไปฟัง หลีกเลี่ยงเพลงอะไรไว้ก่อนนะจะมีเพลงในคลิปคุณคุณหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะแนะนำ หลีกเลี่ยงก่อน โอ้คนนี้หลังตรงใช้ได้โอเค อุ้ยตอนนี้กลางคืนแล้ว ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรในเกมนี้ก็คอมเมนต์ได้ โอ้ เออใช่ใช่ใช่โทรศัพท์นี่มันมีนี่ดูเบอร์ครับเราเรียกรถได้รถที่เราอยากขับโดยการดูโฆษณานะถ้าเราดูโฆษณาก็จะได้รถมางั้นเดี๋ยวผมลองดูโฆษณาเพื่อ ปลดล็อกรถดูดีกว่า โอเคตอนนี้ผมได้รถแล้วนะตอนนี้ได้รถแล้ว เราจะมาลองขับกันว่าจะแรงแค่ไหนนะรถนี่รถอะไรวะเดี๋ยวดู รถ รถเออ อะไรวะ แลมโบ ตัวหนังสือเล็กมาก เห็นแค่ คาวากินี่ไงน่าจะแลมโบอะแลมโบกินี่ เราลองขับดู อุ้ยยังยังไม่ใส่ในตัดนะโอ้โหแรงมาก แรงกว่าสเก็ตบอร์ดตอนใส่ในตัดเราลองไม่ใส่ไอ้พ่นดิ นี่ไปเลย อุ้ยยังไม่ค่อยชาร์จตัวเอาใหม่ ขอใหม่ เฮ้ยทางนี้ดีกว่าทางนี้เอาทางนี้เอาทางนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยโหประตู ชิบชิบอุ้ยอ้าวเรียบร้อย ทำเพื่อใคร ติดเลยวะ คนกำลังจะเกิด แต่โดนคุมกำเนิดเลย โอ้ยเราเราต้องอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไปไป เอาพูดแรงๆ อุ้ยเอา เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วไป ไปเลย ไปเลย อุ้ย โอ้หนึ่งร้อย กว่ากิโลเมตรเลยอะ รอรอใส่ใส่ไป ใส่อ้าย โอ้ยทะลุทะลุได้ไง ทะลุยาก อุ้ยอุ้ยมีสะพานด้วยสะพานอะไรวะ สะพานอะไรไป ลองดู เราไม่คืออุ้ยเฮ้ยอะไร อุ้ยสถานที่ใหญ่มาก เดี๋ยวดูก่อนมันคืออะไร มันคืออะไรวะ เข้าไปดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชึบชึบชึบ คืออุ้ยอุ้ยโอ้โหช่องมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะพอดูที่แผนแผนที่ เหมือนกับสถานที่อะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปดูเราอย่าเพิ่งพูดเองเลยเองดีกว่า เราไปดูเลยโอ๊ย เหมือนสนามบินเนี่ย สนามบินหรือเปล่าวะ ชิบชิบชิบอุ้ยเอ้ย ไปไป ทำไมมันรถแรงกว่าคนอื่น ทำไมรถผมแรงกว่าคนอื่นจังเลย เฮ้ยสนามบินจริงว่ะมีเครื่องบินด้วยขี่ได้ป่าวะ ขี่ได้คือแบบ เจ๋ง แต่ว่าไม่ขี่ดีกว่า ขี่ไม่เป็นเลย งั้นเราลองลงเรือ ถ้าถ้าขี่ได้จะขี่เลย น่าขี่ไหม อืม ขี่ได้ Amazing ก็ขี่ได้ด้วย เดี๋ยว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  ทำยังไงวะ อ๋อ เข้าใจแล้วโอ้ทำงี้ ทำงี้นี่เอง นี่มันมีปุ่มดูปุ่มนี่ รีบนี่ขึ้นได้โอ้ย เรียบร้อย จิ๊บอืม อะไรวะ อืม ไม่รู้จะพูดยังไงคือ อุตส่าห์จะทำได้ได้ๆอุตส่าห์จะหมุนนะเครื่องบินตก <laughs> ตกได้ไงอ่ะ เฮ้ย คือเกมนี้เนี่ยสถานที่เยอะมากเลยอ่ะอาจจะไม่ปัจจุบันพอในคลิปเดียวนะงั้นงั้นคลิปนี้ผมขอ ตัดจบไว้แค่นี้นะเดี๋ยวเจอกับ เกม นี้อีกภาค อี พี สองนะส่วนเกม Mini World เนี่ย ผมเนี่ยเออแหลกมากเลยนะเกม Mini World มันใช้พื้นที่เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์ผมแล้วค่อยไปอัด Mini World นะใครที่รอดู Mini World อยู่ก็รอไปก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวผมต้องไปล้างเหมือนหาข้อมูลถ้าอันไหนที่ไม่จำเป็นอ่ะผมอาจจะล้างออกนะข้อมูลอ่ะ ผมจะได้มีพื้นที่ที่จะเล่น Mini World นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาทุกคนไว้แค่นี้นะครับ วันนี้ก็เจอกันพอแล้วนะ สิบหกนาที ผมเนี่ยจะขอแบบ เกือบสิบหกนาทีผมจะขออัดนานๆกว่าคลิปอื่นนะคลิปนี้นานกว่าคลิปอื่นมาก นะ ซึ่งผมเนี่ยเมื่อยมากเลยนะตอนนี้คลิปนี้นะจะได้ลงวันที่ เจ็ดหรือไม่ก็หกมีนาคม นะ โอเคครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์เออนั่นแหละจะพูดซ้ำทำไม บ๊ายบายครับ